เช้านี้นะก็กำลังจะมาป้อนอาหารนกนะคะ ดูท่าเด็กๆของเราจะหิวแล้วล่ะเนาะอ่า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  อ่ะนี่นะกินต่อไหม อ่ะ ตัวเล็ก อืมอร่อย ก็คือลูกนกตัวนี้นะคะ นางตกจากหลังคาซึ่งตกมาได้ยังไง แม่นางเนี่ยแม่นางคาบนางลงมาเพื่อที่จะย้ายรังทั้งหมดน่ะประมาณสามรอบ คือเราอ่ะก็ทำการ อ่ะกินก่อนนะอ่ะโอเค คือเห็นคาตาเลยรอบครั้งแรกน่ะไม่คิดว่าแม่นกอ่ะจะเป็นคนคาบ ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรปีนเอาเก้าอี้ มาเอาโต๊ะมาต่อ เอาบันไดเหล็กมาต่อแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา ผลิตอุปกรณ์ มาเพื่อที่จะส่งนางกลับเข้าไปในรูหลังคาแต่สุดท้ายรอบที่สาม ที่ปีนเก็บเห็นคาตาว่าแม่นางคาบนางตกกลางสนาม สุดท้ายตัดสินใจว่าถ้าเราให้เขาไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะเขาไม่น่ารอดแน่เลยเนื่องจากว่า อ่ากิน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 โอเคโอเค เนื่องจากว่าบาดเจ็บจากการตก ก็คือทั้งหมดเนี่ยมีสามตัว ตัวแรกเจอกลางสนาม น่าจะโดนแดดเผาตายตั้งแต่กลางวันและหนึ่งตัว แล้วตัวที่สอง ตายแล้วเมื่อเช้านี้ที่เก็บมาได้คู่กัน เนื่องจากว่า คอเอียงตกจากที่สูงแล้วคอเอียง พอคอเอียงปุ๊บเช้ามาไม่รอดแล้วไปแล้วเหลือตัวนี้ เอาไงอ่ะเอาไงเอาไง เดี๋ยวเราจะไปซื้อหนอนนกมาให้ผ่านไปแล้วหนึ่งคืน เปิดไฟกกไปแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูต่อกันไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะเป็นอย่างไรจะรอดไม่รอดไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกนกเอี้ยงรอดไหมแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตชีวิตเจ้านกเอี้ยงน้อยตัวนี้กันเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ